ฉันรับฝากน้องหมา แต่ดันฝากหัวใจไว้ด้วย ฉันไม่เคยคิดว่าการรับฝากน้องหมาจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ขนาดนี้ เดิมทีฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาทำงานฟรีแลนซ์อยู่บ้านมีเวลาว่างพอสมควรจึงตัดสินใจโพสต์รับฝากสุนัขเล็กๆในละแวกบ้านหารายได้เสริมและคลายเหงาไปในตัว วันหนึ่งมีข้อความเข้ามา ขอฝากน้องหมาสามวันได้ไหมครับพอดีต้องไปต่างจังหวัดด่วน เจ้าของข้อความคือ ภาคิน ชายหนุ่มที่อยู่คอนโดใกล้ๆเขาพาน้องหมาพุดเดิ้ลสีครีมตัวเล็กมาให้ดูตอนเย็น น้องชื่อ โมจิ ขนฟูนุ่มนิสัยขี้อ้อนตั้งแต่แรกเจอ โมจิไม่ดื้อครับแค่ติดคนหน่อย ภาคินพูดพลางลูบหัวมันเบาๆ ฉันยิ้มรับไม่คิดอะไรมากนอกจากรู้สึกว่าเจ้าของกับหมาคู่นี้ดูอบอุ่นแปลกๆ สามวันที่รับฝากโมจิผ่านไปอย่างรวดเร็ว มันตื่นเช้ามาวิ่งปลุกฉุดขากางเกงฉันให้พาไปเดินเล่น และนอนซบตักตอนฉันทำงานความเงียบเหงาในห้องหายไปแทบหมด เหลือแค่เสียงหายใจเบาๆกับหัวใจที่อุ่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่แล้วภาคินก็ทักมาอีก ขอขยายฝากต่ออีกสองวันได้ไหมครับ งานยังไม่เสร็จ ฉันตอบตกลงโดยไม่ลังเลทั้งที่ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงดีใจ ช่วงเย็นวันหนึ่งภาคินวิดีโอคอลมาดูโมจิเขาหัวเราะเมื่อเห็นมันนอนแผ่พุงอยู่ข้างฉัน ดูเหมือนมันจะชอบคุณมากเลยนะครับ เหมือนกันค่ะฉันก็เริ่มผูกพันแล้ว ฉันตอบไปตามตรง เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆผ่านหน้าจอ วันที่ภาคินกลับมารับโมจิฉันรู้สึกใจหวิวอย่างบอกไม่ถูก โมจิวิ่งวนรอบห้องก่อนจะมานั่งมองหน้าฉันตาแป๋วเหมือนไม่อยากกลับฉันก้มลงกอดมันแน่นกว่าทุกครั้ง ขอบคุณมากนะครับ ภาคินพูดจริงใจ ถ้าไม่มีคุณผมคงกังวลมาก ถ้าต้องไปอีก ก็ฝากมาได้เสมอค่ะ ฉันตอบพลางยิ้ม เขาชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า งั้น ถ้าผมอยากแวะมาเยี่ยมโมจิบ้าง จะได้ไหมครับ ฉันหัวเราะเบาๆ ได้สิครับโมจิยินดีอยู่แล้ว หลังจากวันนั้นโมจิแวะมาหาฉันบ่อยขึ้นพร้อมกับเจ้าของของมันเราเริ่มคุยกันมากขึ้นกาแฟแก้วเล็กๆกลายเป็นช่วงเวลาพิเศษและฉันก็เพิ่งรู้ตัวว่าไม่ได้แค่รับฝากน้องหมาเท่านั้น แต่ฉันดันเผลอรับฝากหัวใจของใครบางคน รวมถึงหัวใจของตัวเองไปพร้อมกันแล้ว บางทีการเริ่มต้นความรักก็อาจมาในรูปแบบของน้องหมาตัวเล็กๆที่เดินเข้ามาในชีวิตโดยไม่ต้องตั้งใจเลยก็ได้